ทีนี้เมื่อเราย้ายโฟกัสเมื่อเราพาตัวเองไปอยู่ในย่านของความสุขนะคะแล้วเรามีการสื่อสารกับจักรวาลข้างในหรือจิตใต้สำนึกของเราว่าเราขอคำตอบเรื่องนี้นะ ขณะที่ครูพูดเมื่อกี้ทิ้งท้ายไปใช่ไหมลูกว่าครูขาแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าไอเดียที่มันเกิดขึ้นหรือเสียง หรือเสียงครูทวนเมื่อวานหน่อยค่ะเดี๋ยวนะลูกนะแป๊บนึงนะคะหรือเสียงที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นอ่ามันดำมันขาวมันเป็นเรื่องที่ใช่หรือมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ไม่ใช่วะให้หนูเช็ค vibration ตัวเองลูกว่าขณะที่หนูรู้สึกอย่างนั้นน่ะที่ขณะที่หนูร้องขอยังจักรวาลแล้วจักรวาลกำลังส่งผลลัพธ์ส่งคำตอบมาให้หนูอะหนูอยู่ในคลื่นบวกหรือเปล่า มันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะเมื่อถึงเวลามันจะมาเองโดยที่เราไม่ตั้งตัวใช่อืม หนูเช็คได้ว่าครูบอกแบบนี้ดีกว่านะคะ จะจบไลฟ์ละ ถ้าเรา มีอารมณ์ดีๆมีคลื่นดีๆยกขึ้นนะคะยกย่านพลังงานของหนูไป tap กับ vibration ของจักรวาลที่ครูเรียกมันว่า vortex ครูการันตีอยู่ตรงนี้ว่าเสียงที่มันเกิดนะเสียงที่มันเกิดขึ้นมันจะไม่มีคำว่ามันดำมันขาวละ เมื่อก่อนตอนที่เราไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดมันจะมีสองตัวใช่ไหมวันนั้นนะครูได้สนทนากับพระอาจารย์ที่มารับถวายเพลบ้านครูเรื่องมันดำมันขาวเออตอนที่เราไม่ไม่ได้จูนกับความมั่งคั่งไม่ได้จูนกับจิตใต้สำนึกไม่ได้จูนกับจักรวาลมันจะมีมันดำมันขาวเดี๋ยวมันดำมันบอกอย่างนี้เดี๋ยวมันขาวมันบอกอย่างนี้แล้วมันดำมันก็บอกอย่างนี้แล้วมันขาวก็แบบนี้มันแย่งกันมันแย่งกันมันเถียงกันแล้วเราก็ไม่รู้จะเชื่อใครจริงไม่จริงคะแต่เมื่อไหร่ที่หนูเข้าใจคำว่าจูนจิตกับจักรวาล เมื่อไหร่ที่หนูยกย่านพลังงานของหนูให้ไปอยู่ที่ appreciate นะคะ เมื่อหนูยกย่านพลังงานของหนูที่ไปอยู่ในย่านพลังงานของความสุขได้เป็นส่วนใหญ่ของช่วงเวลาชีวิตหรือมีความสุขเป็นปกติของชีวิตอีมันดำจะหายไป หนูต้องเช็คตัวเองนะลูกถ้าหนูยังลบลบบวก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 ลบลบหนูฟังจิตใต้สำนึกของหนูมันจะมีทั้งบวกมีทั้งลบเนี่ยคือมันดำมันขาวมันแย่งกันหนูต้องบอกว่ามันดำหยุดไปเลยสมมตินะมันดำมันเสียงมันดำมันออกมานะบอกว่า หยุดพูดเลยพี่จัดการได้ไม่ฟังเขาจำได้ไหม ที่ครูสไลด์มาสอนจำได้ว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มั่นใจว่าฉันอยู่ใน flow บนฉันอยู่ในกฎจักรวาลกฎแรงดูดฉันอยู่ในคลื่นปีติยินดี appreciate เสียงที่มันขึ้นมาหนูการันตีได้เลยว่าเขากำลังเป็นเสียงของจิตใต้สำนึกค่ะไม่ใช่มันดำมันขาวแล้วนะแต่เป็นเสียงของจิตใต้สำนึกของหนูเองหรือเสียงของจักรวาลภายในของหนูเองที่เขากำลังนำทางหนูถ้าเสียงแรกจำได้ใช่ไหมขวัญครูขนลุกสู้เลย ถ้าเสียงแรกที่มันขึ้นมาจำได้ใช่ไหมที่เราเรียนกับครูสไลด์อะลูกมันดำมันขาวอะเงียบเสียงไปเลยขอบคุณนะเดี๋ยวฉันจัดการเองเห็นปะขนลุกไหมครูวินแต่เมื่อไหร่ที่เรายกย่านพลังงานของเราไปอยู่ที่ อ่าพลังงานบวก appreciate ขอบคุณสำนึกรู้คุณอะไรตีบวกมีความสุขเช็คตัวเองได้นี่ว่าเราสุขหรือเราทุกข์เราบวกหรือเราลบจริงไหมเมื่อเราสุข อีเสียงที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงแรก นั่นคือเสียงจากจักรวาลนำทางเราค่ะ ตามเขาไปเลยค่ะ ลองทำไปเลยค่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่ครูสัมผัสมาด้วยได้ด้วยตัวเองนะว่าแบบเขาบอกให้ทำแบบนี้เฮ้ยไอเดียมาว่ะเฮ้ยจักรวาลบอกให้ทำแบบนี้ว่ะเฮ้ยกำลังล้างจานอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าจักรวาลให้ทำแบบนี้ว่ะขนลุกว่ะเออลองทำมันดูสิมันจะเป็นทางที่ถูกต้อง เหตุเพราะหนูอยู่ในคลื่นที่ถูกต้องเหตุเพราะหนูอยู่ในคลื่นที่ใช่จริงไหม หนูนั่งสมาธิบ่อยๆ เห็นไหมเขาเขาเรียกว่าการนั่งสมาธิเป็นวิธีการวิธีหนึ่งนะวิธีการวิธีหนึ่งวิธีการหนึ่งของการปล่อยวาง เออวิธีการหนึ่งของการจูนกับจักรวาลถ้าหนูนั่งสมาธิอยู่หนูอยู่ในคลื่นบวกหนูบวกขาดแล้วมีเสียงจาก จักรวาลก็คือความคิดของหนูเนี่ยมันบอกหนูว่าไปอย่างนี้สิทำแบบนี้หนูทำเลยลูก ไม่ต้องรีรอ ทำเลยครูเช็คตัวเองได้ว่าแบบ ตอนนี้กูลังเลสงสัยกูกังวลใจกูไม่แน่ใจแล้วกูก็เต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วกูตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างไปมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด อืมมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะกูไม่ได้ยืนหนึ่งในคนหนึ่ง อ๋อวันนั้นกูกลัววันนั้นกูลังเลวันนั้นกูสงสัยอะวันนั้นกูรู้สึกกลัวเงินหมดอะวันนั้นกูรู้สึกกลัวอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไม่เชื่อไปเช็คค่ะแต่ถ้าการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดคือหนูอยู่ในโฟบนแล้วเสียงมาปุ๊บทำเลยลงมือทำทันทีค่ะเดินตามเสียงค่ะหนูจะรู้ด้วยตัวหนูเองว่าเฮ้ยจักรวาลนำทางเฮ้ยจักรวาลส่งสัญญาณเฮ้ยจักรวาลส่งไอเดียเห็นไหมเฮ้ยจักรวาลส่งทางออกเฮ้ยจักรวาลบอกให้ทำแบบนี้ทำเลยลุยเลย